โยตินากับ พระคุณเจ้าแล้วก็สามเณร ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวัน เสาร์ ก็เหลืออีกสามวันนะโยมออกพรรษา วันที่แปดก็วันตักบาตรเทโว ก็ตลอดพรรษานี้มาเราก็ หลายท่านมีสมาทาน ใส่บาตรทุกวัน สมาทานศีลทุกวัน เจริญภาวนาทุกวัน บางคนก็บอกว่าโอ้ยทำไม่ได้หรอกทุกวัน แต่ทานไม่ได้ให้ทานไม่ได้ทุกวันโยมก็รักษาศีลโยม รักษาศีลให้ได้ทุกวัน ถ้ารักษาศีลไม่ได้ทำไงโยม ให้ภาวนา ภาวนาได้ทุกวัน ภาวนาไม่ได้อีกทำไงโยม ไม่โกรธ ได้ไหมโยมไม่โกรธสามเดือน ไม่โลภ ไม่หลง ที่จริงสิ่งหลายเนี่ยโยม ถ้าเราเอาเอาใหญ่ๆนะโยมนะ ก็เรารู้สึกจะทำไม่ได้โยม แต่ถ้าซอยให้เหลือเล็กลงเล็กลงเล็กลง เช่นสามเดือนไม่ได้ ก็สามวัน สามวันไม่ได้สามชั่วโมงโยม สามชั่วโมงยังไม่ได้ทำไงโยม สามนาที เริ่มได้ไหมโยม ไม่โกรธเริ่มได้แล้ว สิ่งที่เราค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยโยม สิ่งที่ใหญ่ๆมันก็จะเข้ามาโยมสิ่งที่เราคิดว่ายากที่สุดเลยราคะเนี่ยเลิกไม่ได้ โทสะนี่เลิกไม่ได้โมหะนี่เลิกไม่ได้แต่เมื่อเราซอยเล็กลงเล็กลงเล็กลง เราก็จะทำได้ เหมือนกันโยม สิ่งที่เราเคยทำถูกไว้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราทำผิดทีละนิดทีละนิดทีละนิด เป้าหมายเราเนี่ยโยมจะไปทางเหนือโยม แต่เมื่อทำผิดครั้งที่หนึ่งไม่ละอาย ครั้งที่สองไม่ละอายครั้งที่สามไม่ละอาย เก้าสิบวัน จะไปทางเหนือเนี่ยทิศมันเปลี่ยนแล้วโยม ถ้าทำหลายปีเข้าไปนะโยมนะ แทนที่จะไปอยู่ทางเหนือแล้วโยมเป้าหมายกลายไปอยู่ทางใต้แล้วโยม เห็นไหม นั้น เราจึงมีสิ่งที่เรียกว่ากัลยาณนิมิตโยม เป็นเหมือนกระจกส่องเรา เมื่อรู้ว่าผิดแล้วต้องแก้ไขทันทีโยมไม่ต้องรอโยม คนส่วนใหญ่ไม่อย่างนั้นนะโยมนะพอบอกผิดเนี่ยทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ผลที่สุดแล้วก็ อยู่ร่วมกันไม่ได้ต้องบอกโอ้นิมนต์ไปที่อื่น นี่คือสิ่งที่คนประมาทในการประพฤติปฏิบัติเลย ได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกตัวเรานี่มันไม่มีอะไรนะโยมไม่มีอะไรเลย แต่จิตดีเนี่ยเป็นการทำหน้าที่ที่ถูกต้องโยม เช่นโยมนั่งอยู่ตรงเนี้ย พอเพื่อนเข้ามาปุ๊บ เปลี่ยนไหมโยม หน้าที่เราเปลี่ยนกลายเป็นเพื่อนเราโยม เดี๋ยวพักเดียว หลานเข้ามาเรากลายเป็นอะไรแล้วโยมทั้งทั้งเรานั่งอยู่ที่เดิมเนี่ยโยม เราเป็นยายแล้วจริงไหมโยม เนี่ย พอหลานออกไปโยม นายเข้ามา เรากลายเป็นอะไรแล้วโยม เรากลายเป็นลูกจ้าง ใช่ไหม นั้นหน้าที่เนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกขณะทุกขณะแม้กระทั่งเรานั่งอยู่นี่ก็ตามเราไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่จิตดีเนี่ยเมื่อฝึกไว้อย่างดีนั้นน่ะมันจะทำหน้าที่อย่างเนี้ยด้วยความรู้สึกที่ถูกต้องถูกต้องตลอด นั้นสิ่งสำคัญในศาสนานี้ บอกเราอยู่เสมอว่าขณะที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยโยมเช่นเรามาสวดมนต์ที่เนี่ยโยมสังเกตไหมจิตเรามุ่งไปที่พระพุทธเจ้ากัน ที่พระธรรมพระสงฆ์มีจิตดวงเดียวกันคือเรามา นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์เหมือนกัน อาตมาก็คงจะฝากเรื่องนี้ไว้ว่าใกล้ออกพรรษาแล้วหลายคนนะโยมนะ พอรู้สึกว่าใกล้ออกพรรษานี่ เหมือนกับนกนกเนี่ยมันหลุดออกจากกรงเลยโยมอาตมาเคยเห็นหลายๆคนนะโยมสมาทานเลิกเหล้านะโยม พอวันแรกพอออกพรรษาเนี่ยโยมยังไม่ถึงค่ำเลยหัวทิ่ม หัวทิ่มเลยนะเมาเต็มที่เลยเนี่ยเขาเรียกว่ามันเหมือนกับคนที่มันหลุดออกจากกรงไปเลยอย่างท่านบอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นโยม ที่จริงแล้วอะไรก็ตามที่เป็นความดีในขณะที่พรรษาที่เราทำอยู่ในโยม พอออกพรรษาไปแล้วนี่มันยังอีกเก้าเดือนโยมก็ทำต่อไปโยม ถ้าทำต่อไปได้นี่มันก็จะเป็นไงโยม ความทุกข์ของเราก็จะน้อยลงนะโยมนะกิเลสก็น้อยลง แต่ถ้าเราคิดว่าสามเดือนนี้เราสบายแต่เต็มที่แล้วพอออกปุ๊บก็หลุดโลกเลยโยม หลายหลายคนหลุดโลกเลยโยมขอโทษนะโยมนะ ไม่เฉพาะโยมนะ แม้แต่พระเณรก็เหมือนกันโยมพอออกพรรษาเท่านั้นแหละโยม ท่านมาได้ยินเคยได้ยินหลวงปู่พระชาติท่านเคยเตือนพระ พอออกพรรษาปุ๊บจะรีบออกไปทันเลยท่านก็บอกว่าคุณ ทำไมออกนี่ขี้คุณจะแตกไหม โยม คือต้องใช้คำแรงๆเตือนว่าในเมื่อเราอยู่ด้วยความสงบเนี่ยไม่ใช่ว่าพอออกพรรษาปุ๊บก็พุ่งไปเลยเหมือนกับหลุดออกจากกรงเลยนะ อันนี้ก็เตือนไว้นะโยมนะว่า เราในพรรษานี้เราทำความดีมาแล้วทั้งกายวาจาใจเนี่ยโยม ก็ค่อยๆเรียกว่าพอออกพรรษาไปแล้วเก้าเดือนเนี่ยความดีเหล่านี้ยังรักษาไว้อยู่นะโยมนะแล้วก็เอาไปบอกลูกหลานได้ว่าขณะที่เราอยู่ในพรรษาเนี่ยเราได้สร้างสิ่งทั้งหลายเนี่ยอยู่ในจิตในใจมันสงบขึ้นนะมันดีขึ้นแล้วที่สุดแล้วมันเตือนตัวเองได้บอกตัวเองได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่สิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าในศาสนานี้มันไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่มีชีวิตที่สงบเย็นนะโยมนะมีชีวิตที่สะอาดสว่างสงบแล้วก็ เย็นแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดต่อเพื่อนมนุษย์ทุกคนนะก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับท่านทั้งหลายสาธุอายุวันโนสุขังพลัง